ตอนนี้รอบอยู่900พอเปิดแอร์มา สั่นเหลืออยู่400 500นะครับโอเค ปิดแอร์ เปิดแอร์ รอบตกดึงจะดับนะครับ เดี๋ยวเรามาแก้ไขกันดูครับ
ลูกค้าชอบนะครับ ลูกค้าจะเอารอบประมาณนี้ เพราะว่าค่าเดิมๆโรงงานไม่ได้ครับเพราะเครื่องมันใช้มานานแล้ววีออส ตัวนี้ใช้นานแล้ว เดี๋ยวเปิดแอร์อีกทีนะครับ รอบเครื่องจะดีดขึ้นนะครับคือประมาณ ได้ประมาณ1,000แล้วก็900โอเค ตอนนี้แอร์ทำงานแล้วเดี๋ยวไปดูหน้าเครื่องกันนะครับ หน้าคลัตช์จับปกตินะครับ ส่วน ระบบของแอร์ก็จะโยงสายไฟตรงนี้ครับคร่อมสายแอร์เก่า ดึงสายไฟมา แล้วก็กล่องย่อมาเก็บไว้ตรงท้ายแบตเตอรี่นี่ครับ
โตโยต้าวีออสมีปัญหารอบเครื่อง เวลาเปิดแอร์จะดึงฮะเดี๋ยวดู test ดูก่อน
Show my starts recording.
เดี๋ยวเปิดแอร์ดูนะ ดู ตอนนี้รอบอยู่900พอเปิดแอร์มา สั่นเหลืออยู่400 500นะครับโอเค ปิดแอร์ เปิดแอร์ รอบตกดึงจะดับนะครับ เดี๋ยวเรามาแก้ไขกันดูครับ
ครับตอนนี้เราก็ได้ปรับจูนระบบรอบแอร์ให้ใหม่นะครับให้ลูกค้าใหม่เมื่อกี้ก่อนมาเวลาเปิดแอร์รอบจะตกครับก็สังเกตรอบแรกมันจะถึงเลข0นะครับ อยู่ปลายกลางเลข1ระหว่างเลข0เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาทดสอบการเปิดแอร์อีกรอบหนึ่งครับเดี๋ยวจะเปิดแอร์ครับเปิดแอร์ เดี๋ยวดูนะครับดูรอบดูว่ามันจะต่างจากจุดเดิมไหม เดี๋ยวเปิดแอร์นับ1 2 3เปิดแอร์นะครับ ตอนนี้รอบดีดขึ้นนะครับประมาณเลข1แล้วก็ลงมาประมาณ900ครับ ตอนนี้คือแอร์ตัดต่อแล้วครับ เดี๋ยวลองปิดแอร์อีกรอบหนึ่งครับตอนนี้ปิดแอร์ ปิดแอร์ ก็รอบก็รอสักพักนะครับเพราะว่าตอนนี้กล่องหน่วงทำงานอยู่ ก็จะไหลลงมาประมาณ900ลูกค้าชอบนะครับลูกค้าจะเอารอบประมาณนี้ เพราะว่าค่าเดิมๆโรงงานไม่ได้ครับเพราะเครื่องมันใช้มานานแล้ววีออส ตัวนี้ใช้นานแล้วเดี๋ยวเปิดแอร์อีกทีนะครับ รอบเครื่องจะดีดขึ้นนะครับคือประมาณ ได้ประมาณ1,000แล้วก็900โอเค ตอนนี้แอร์ทำงานแล้วเดี๋ยวไปดูหน้าเครื่องกันนะครับ หน้าคลัตช์จับปกตินะครับ ส่วน ระบบของแอร์ก็จะโยงสายไฟตรงนี้ครับคร่อมสายแอร์เก่า ดึงสายไฟมา แล้วก็กล่องย่อมาเก็บไว้ตรงท้ายแบตเตอรี่นี่ครับเป็นกล่องของแอร์นะครับติดกล่องเสริม เดี๋ยวเรามา test ดูอีกทีนะครับเดี๋ยวจะปิดแอร์แล้วนะครับ คือ แล้วก็เปิดแอร์ โอเค เพราะก่อนหน้านี้มันดึงมาถึงเกือบเลขศูนย์ครับ เดี๋ยวถามลูกค้าก่อนนะ ประมาณนี้นะไม่ต้องจูนอะไรเพิ่มอีกแล้วครับ
ประมาณนี้เลยพี่
ของลูกค้าก็จะเอาประมาณเนี้ยชอบรอบอยู่ประมาณ900ถึง 1,000นะครับ เพราะว่าเครื่องมันก็รถคันนี้ก็นานแล้วก็ต้องจูนเพิ่มหน่อยเอารอบเพิ่มหน่อย ก็เดี๋ยวผมจะเบาแอร์ละ เดี๋ยวให้มันตัดต่อเอง ปิดแอร์ แล้วก็เปิดแอร์ โอเคครับ เดี๋ยวพี่ไปเล่นรถดู ก็ น่าจะได้ประมาณนี้แหละ
ก็ประมาณนี้เลยพี่ ไม่ต้องเล่นหรอก ลองหลายทีแล้ว
เพราะว่าลูกค้าโอเคครับก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับลูกค้ามาจากไหนนะครับ
มาจากบางแค
โอเคลูกค้ามาจากบางแคครับก็ดูจากผ่านเพจผ่าน YouTube เนาะ โอเคครับก็จบงานแล้วครับคันนี้ก็ มาติดกล่องเพิ่มรอบนะครับก่อนหน้านี้รอบตกประมาณ500ตอนนี้ก็ เพิ่มรอบขึ้นมาแล้วลูกค้าเอารอบประมาณ900 1,000โอเคครับขอบคุณครับ